สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอต้อนรับเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งเตือนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อรับฟังดวงของท่านในทุกๆเดือน จะมีกระดิ่งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมานะคะ การคำนวณลัคนาตามที่ได้เคยแจ้งไปแล้วทุกคลิป <coughs> สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาของตัวเองจะต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ ลองเข้าไปเช็คตามเว็บไซต์ฟรีทั่วไปได้เลยนะคะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดของท่านจริงๆ ไม่สามารถหาลัคนาได้ค่ะ อาอาจจะดูได้จากวันที่ตามปฏิทินสากลที่มีหลักการแบ่ง ทั่วไปได้นะคะ แต่อาจจะ มีความ ไม่ไม่ชัดเจนเท่ากับผู้ที่ดูด้วยลัคนานะคะ การอ่านดวงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็จะต้องติดต่อมาทางส่วนตัวนะคะ ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ทางช่อง HoroNewGen เรานี้จะมีการอ่านดวงจากโหราศาสตร์ไทย ด้วยการเคลื่อนตัวของดวงดาวบนท้องฟ้าผสมกับการอ่านไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะ เดือนนี้มีดาวที่สำคัญย้ายอยู่หนึ่งดาวที่เป็นดาวใหญ่ของ เครือจักรภพเราก็คือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งหมายถึงดาวผู้ใหญ่ ดาวทางด้านคุณธรรม การศึกษา จะย้ายจากภพ สหัสเดี๋ยวนะคะ จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ซึ่งจะมีผลอย่างไรบ้างต่อลัคนาชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีผลทางด้าน ครอบครัว ทางด้านครอบครัวก็จะมีความผูกพันแน่นแฟ้น กันมากขึ้น เพราะว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งครอบครัวนะคะ ความสุขและความรื่นเริงก็จะมีมากขึ้นกับทางครอบครัวค่ะ ทีนี้ขอไล่ไปตาม การงาน การเงินและความรักนะคะ ความรักต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเสน่ห์มาก ท่านที่ มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีความ อ่อนแรงอ่อนใจกับคู่ครองนิดหน่อย แต่ท่านก็ไม่ได้ไปกังวลกับตรงนั้นมาก ท่านไม่ได้ไปโฟกัสกับการหมกมุ่นเสียใจ หรือว่าหงุดหงุดหงิดครุ่นคิดกับกับคนรักอะนะคะ ท่านจะมี การโฟกัสไปกับเรื่องของ การงานและการเงินมากกว่า ส่วนความอบอุ่นกับทางครอบครัวก็ถือว่าดีค่ะ สำหรับท่านที่ โสดจะมีเสน่ห์มาก ให้ระมัดระวังการเดินทาง ถ้าไปเดินทางไปที่ใดคนเดียวเนี่ย ก็ ให้ระวังอันตรายกับคนที่เขา ตกหลุมรักตกหลุมตกตกหลุมในเสน่ห์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เขาอาจจะ คิดที่จะ ปลุกปล้ำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของโหราศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินกัน เพื่อดูว่า พ่อมดเมอร์ลินจะ confirm ดวงของท่านอย่างไร ขออนุญาตเปิดไพ่ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ลัคนาชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเอ่อ ต้องใช้คำว่าหมกมุ่นอยู่กับการงาน ทำงานหาเงิน แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องรายจ่าย มีเงินเข้ามามาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นกัน ต้องเอ่อวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ การงานจะโดดเด่นทางด้านงานที่เป็น งานที่มา งานงานทางด้านงานลับๆนะคะ หรือจะเป็นงานทางด้านสื่อออนไลน์ก็ได้ ก็จะโดดเด่นเลยทีเดียว ส่วนความรักสำหรับคนโสดมีความรักที่ดีค่ะ จะมีคนเข้ามาเยอะ จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว อาอาจจะต้อง ลดการปะทะกันนิดนึงนะคะ อย่าพยายามที่จะไป ก่อกวน ความหงุดหงิดซึ่งกันและกัน แต่ดูแล้วลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะไม่ได้ไปวุ่นวายกับเรื่องของทางคนรักหรือสามีหรือภรรยามากสักเท่าไหร่ ดูแล้วจะจะไปทางการคิดทางด้านการหาเงินซะมากกว่า ก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาใดๆทางด้าน ครอบครัว สำหรับครอบครัวพ่อแม่ครอบครัวคนของของเราเองนะคะ ถือว่ามีการฉลอง ลื่นเริงและมีความอบอุ่นดี ผู้ใหญ่ ในครอบครัวมีความอบอุ่น ให้ความรักกลมเกลียวกันดีนะคะ นี่คือดวงตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ เอาไว้พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ